ทำไมหรือมั่นใจขนาดไหนทำไมเริ่มตัดสินใจเข้าไปแข่งใน Triton
เหมือนซีรีส์นั้นผมเริ่มเล่นพวก High Roller ใน WSOP เป็นครั้งแรกครับ พวกรายการ 50,000 เหรียญอะไรเงี้ยแล้วผมได้
ครับ อืม
ที่ 3 ก็เลยเหมือนมีความมั่นใจมากขึ้นนิดนึง
โอเค
ตอนนั้น Triton เริ่มกลับมามี Invitational ใหม่ เป็นครั้ง
ครับ
หลังจากโควิดก็คือว่าที่มี VIP Invite Pro แต่คำว่า Invitee หรือ VIP ของเขาเนี่ย มันค่อนข้าง delicate ก็คือว่าแล้วแต่ว่า panel เขาจะยอมรับว่าให้อยู่ฝั่งไหน เขาเลยให้ทั้งผมคุณเต้นและคุณเต้พัชระเป็นฝั่งinvitee ก็คือฝั่ง VIP businessman เนี่ยแหละทั้งหมด
อ่า เป็นฝั่งนักธุรกิจอ่า
นักธุรกิจที่ไป invite pro และตอนนั้นน่ะคนที่เขาเสนอชื่อผมไปแล้วผ่านคือแดนนี่แทงซึ่งตอนนี้ก็เป็นเพื่อนสนิทกัน แต่แดนนี่แทงเขาเป็นโปรละเพราะตอนนั้นเขาน่าจะเล่นโป๊กเกอร์มาในทัวร์ high stake ประมาณ 3-4 ปีละ
โอเค
เขาก็ถามว่าผมอยากที่จะ invite เขาไหมผมก็เอ้ยเออก็ดีนะ เป็นการเปิดโลกเราได้อยู่ฝั่งนักธุรกิจที่อาจจะไม่ได้เสียเปรียบมาก <laughs> หรืออาจจะได้เปรียบนิดหน่อยด้วยซ้ำแต่ถ้าเราอยู่ฝั่งโปรนะตอนนั้นในความสามารถณตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมน่าจะเสียเปรียบเยอะ
อืมอืม อ่าฮะ
แต่เราก็ไปเล่นเออถึงแม้ว่ามันจะแพงก็ตามแต่ว่าถ้าเกิดตอนนั้นเรามีนักลงคนที่ลงทุนกับเราหรือนู่นเนี่ยเราไปเสนอว่าเราได้อยู่ฝั่งเนี่ยเขาน่าจะโอเค
อืม
ก็ถือว่าเราได้ประสบการณ์ด้วย ได้ไป อาจจะ make new friend กับ
ครับ
พวกแดนนี่พวกโปรระดับเอเชียสมัยนั้นตอนนั้นเราก็เคยเจอบ้างแต่ยังไม่ได้สนิทเนาะ
อืมอืม ครับ
แล้วก็ได้ถือโอกาสได้ไปครั้งแรกกับคนไทย 3 คนด้วยครับ